2 3จะหันให้นะ
อู้ว่ะ
ฝั่งนี้ครับเดี๋ยว มันจะ
เอาเดี๋ยวสักครู่นะครับ
我看我的面不是很狰狞啊！
เดี๋ยว
หลบหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะ
อ๋อครับผม
ไหลมา
มีสูงกว่านี้ไหมอะมันอะ
โอ้โหมีสูงกว่านี้ไหมเยอะ
เดี๋ยวจะโหนจากหอบนครับ
อ๋อ
อันนี้หอรับ
โหสนุกมากเลยอะฟิว เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็จะมาโหนสลิงกับน้องฟิวค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะรอใส่ชุดกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะรอใส่ชุดกันค่ะ
กรี๊ดดังๆไว้ลูก เออซ้อมก่อนแล้วหนึ่งสอง อีกที
เขาก็ถามว่าเป็นอะไร
นี่แค่ซ้อมมาเนี่ย
นี่ FC รออยู่ข้างล่าง เต็มเลยเห็นไหมบ๊ายบาย
ไหน
นู่นไง บ๊ายบายน้องๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ
ทำไม FC มาเจอเราเร็วจัง
อุ้ยพี่ฟิวขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปไหน
อ้าวฟิล์มไปก่อนอ่ะ ฟิล์มถ่ายตัวเองไว้
มีน้องๆรอ
โทษนะครับ
อยู่ข้างล่าง
โอ้ทรงผม
ปลอดภัยใส่อันตรายครับ
บ๊ายบายนะน้องหน่อยลูก
ชั้นบนเลยครับ
ทาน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  มีการ bye bye FC ยัง
ใครไปก่อนครับ
พี่ไป
ให้พี่ไปก่อนใช่ไหม
มาแล้วขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยครับ
เอาขึ้นแล้วเหรอ พ่อเปลี่ยนใจทันเปล่า
นี่ห้ามจับลอกกับสลิงนะครับ ให้จับเชือกตรงนี้กางแขนได้นะสองข้าง
จับโกโปรแน่นๆนะครับ
แล้วจำเป็นที่ต้องจับวันนี้ปะคะหรือว่าไม่จับ
ไม่ต้องจับก็ได้ครับ โอเคนั่งลงไปเลยเหยียดขาไปข้างหน้าที่สองข้าง
เดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว
นั่งลงครับนั่งลงไปเลยเหยียดขาไปข้างหน้าสองข้างนั่นแหละ ตัวเล็ก1 2 3จะหันให้นะ
เฮ้ยมันก็ชิวมันก็ชิวมันก็ชิวมั้งมันก็ชิวมั้ง ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆระวังหัวนะ ระวังขึ้นด้านบนเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ ขึ้นมามาค่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ขึ้นไปไหนต่อ แล้วก็ไปกลับไปฝั่งนู้นค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม โหดร้ายโหดร้ายกับฟิล์ม แป๊บนะคะเดี๋ยว ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ ยื่นขาไปด้านหน้าสองข้างเลย
มันต่ำมันต่ำอ่ะมันต่ำอ่ะมันต่ำ ไม่เอาแล้ว
โอ้ย เข็นหน่อยเข็นหน่อย
ฟิล์มเป็นไงบ้าง
ฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย
เมาเลย
ถอยมาถอยมาถอยมารู้สึกไงบ้างพี่ฟิล์ม
ก็สนุกนะแต่ มันตรงเดียวมันดูต่ำไงเหมือนจะตกนะ
สนุกไหม
สนุกมาก
เห็นไหมตลาดน้ำสี่ภาคไม่ได้มีแค่อาหารสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเป็นกิจกรรมด้วยนะ extreme ด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ทำไมน้องฟิวเขากล้ามากเลยอ่ะ
พอ ไม่พอไปฝั่งนู้นใช่ไหมไปฝั่งนู้น
อ่ะถือหน่อย
ไปฝั่งนู้นคือแบบเขารับแบบเขาจับหัว
ก็ฟิวจะมา เก่งไหม
จอ
สนุกไหม
จิบจิบ อ่ะหลบก่อนเดี๋ยวก็ฟิวมาเมื่อกี้เจอกับฟิ ว
Just moment just
บ๊ายบาย
ฟิล์มเวลาเหยียดอะเหยียดไปเหยียดเหยียด
หนูคิดว่าถ้านั่งอะเอา
ฮะ
หนูเอา
พร้อมครับ
น้องฟิวสู้ไหมคะ เกาะอย่างเดียวไม่ตกหรอกเพราะมันไม่ได้จับรู้เปล่า
ห้ามจับรอกกับสลิงนะคะ
จับแต่ตรงนั้นนะฮะ
จับเชือกตรงนี้นะ
รอพี่ซิงก่อนพี่ซิงมา
<laughs> โอเคไหม
น้องฟิว น้องฟิวหันหน้าไปสิลูก พี่เขาบอกให้จับตรงไหนคะ
อย่าจับลอกนะครับ
ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยให้จับตรงไหน
นั่งลงครับนั่งลงไปเลย เหยียดขา
จับเฉพาะตรงนั้นนะลูกนะ
เหยียดขาไปข้างหน้าสองข้างนั่งลงไปเลยค่ะ
นั่งเลย
หนึ่งสอง
โอ้ สุดยอด
Wrong bird will turn.
เป็นไงบ้างคะน้องฟิวสองรอบละ
สนุกอ่ะ
ฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้
สนุกน่ากลัวไหมคะ
ฝั่งนี้นะครับลูก
น่ากลัวไหมลูก
สนุก
สนุกแล้วน่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมน้องฟิล
อยากเล่นอีกอ่ะ
พ่อจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
นั่งลง เหยียดขาไปข้างหน้าสองข้างนั่นแหละ
เห็นด้านหลัง เราก็ฟิลกำลังจะกลับ อีกแล้วเหรอ อ้าวพอฟิล์มขึ้นมาน้องฟิลก็ไปนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า ปวดตูดนิดๆ เออนี่สนุกจังเลย เฮ้ยแดดเริ่มมาแล้ว อุ้ยอุ้ยพี่เขา
ยื่นขาไปด้านหน้า
นี่ขากลับนะคะขากลับขากลับ ขามาก ไปเลย
พี่ฟิล์มรู้สึกไง
สนุกมาก อุ้ยกำดูกำ กลัวตก
ถอยเข้ามาถอยเข้ามา ขอบคุณพี่ๆด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วเราอยู่ที่ตลาดน้ำ
สี่ภาค
สี่ภาคที่พัทยานะครับก็มีสลิงให้พวกเราเล่นด้วยใช่ไหม
ภาคไหนเนี่ยมีสลิงให้เล่น
ภาคไหนครับพี่
อันนี้อยู่โซนภาคเหนือครับ
อ๋อนี่อยู่สด
ฝั่งนู้นอยู่ภาคใต้
อ๋อ
ครับ
อ๋อแปลว่าตรงเนี้ย
ได้พี่บอยช่วยชีวิตนะเนี่ย
อ๋อ ขาไปภาคเหนือขากลับภาคใต้
อ๋อนี่พี่โอ้โหพี่บอยบอกผมเลย
อ๋อตอนเราไปนั่งเรืออยู่ภาคใต้
อ่ะไป
อ๋อ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเรามาเที่ยวที่ตลาดน้ำสี่ภาคใช่ไหมพี่ฟิล์มน้องฟิล
ใช่ค่ะ
เราก็ได้มาเจอ FC นะครับทั้งหมด 40กว่าคน
นี่นะคะ ก็ลมนะเขาจะ
ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะอ่ะพี่เราก็นับก่อน
10 กว่าคน
นับเดี๋ยวพ่อนับได้40กว่านะ
หนึ่ง พ่อนับยังไงของพ่อ
ทั้งตลาดเลย <laughs> เอาละ
เลิกเล่น
เรามาถามคนแรกดีกว่าชื่อน้องอะไรครับ
ไอกะค่ะ
ไอกะ
โอ้โห
ชื่ออย่างดีอ่ะ
ไอกะนี่คนไทยหรือคนญี่ปุ่นลูก
ครึ่งญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อไม่แปลกทางนั้นไอกะหนูละคะ
เนเล่ค่ะ
ฮะ
เนเล่ค่ะ
เนสเล่หนูละคะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
อ้าวชื่อหรอนี่เราอ่ะ
<laughs> ไม่รู้นานๆ
แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
น้องผู้ชายครับ
ชื่อภูครับ
น้องภูนะครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นนะครับ
ชื่อใบตองค่ะ
ชื่อใบตองนะครับ
ชื่อน้ำค่ะชื่อเก๋ค่ะ
ชื่อน้ำนะ
ปุยฝ้าย
ฮะ
ปุยฝ้าย
อะไรนะ
ปุยฝ้ายอ่ะ
ปุยฝ้ายเอ้ยนายแน่มากเลยเนี่ยแล้วเราอ่ะ
แล้วก็ <laughs>
นี่นะครับก็เป็นน้องๆ FC นะครับอยู่ที่จังหวัด จังหวัดอะไร
ชลบุรี
ชลบุรีนะครับ ที่โซนพัทยาเนาะอันนี้เป็นตลาดเนาะตลาด
มากันเยอะมาก
นี่ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดน้ำ4ภาค
จำตลาดตัวเองกันไม่ได้แล้วอยู่แถวนี้กันหมดเลยป่ะครับ
ค่ะ
หรือว่าค้าขายขายของกันอยู่ที่นี่ป่ะลูก
ไม่ได้ขาย
อ๋อมาเที่ยว
เดินเล่น
อ๋อจ้ะ
มีความบังเอิญ
แล้วดูฟิล์มฟิวบ่อยไหม
ดูบ่อย
ดูทุกคลิปเลยอะครับ อ่ะนี่อะไรจะเป็นหมอแคนหรือไงเราเนี่ย
เอาเปล่า
โอ้เป็นความบังเอิญมากนะครับที่ได้มาเจอ FC ที่นี่นะครับแล้วยังไงก็ขอบคุณมากๆนะ ทุกคนรู้ว่านะอย่าลืมไปดูด้วยนะมีคลิปด้วยนะลูกนี่เป็นความบังเอิญจริงๆใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ
ใช่นะโอเคเลย
กำลังจะโหนสลิงเลย
น่ารักทุกคนเลยขอบคุณมากบ๊ายบาย คุยป้ายเข้าไปหน่อยดิเราตลอดเลยเข้าไปไม่เห็นเราเลยเนี่ย เดี๋ยวมุมกว้างนิดนึงบ๊ายบายอีกทีแล้ว
บ๊ายบาย
ครับ